อยู่ในอุดรน่ะเหรอพี่ ไม่ได้แจ้งขึ้นไลน์เด้เพราะว่าเรียก เข้าใจกันเนาะเห็นกันเลยแวบมาเลยเด้เนาะ สวัสดีจ้าแม่ challenge ตอนนี้ ก่อนนอน ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ ราตรีรักเป็นพิเศษนะคะ เฮงเฮงปังปัง มั่งคั่งมั่งมีกันทุกคนนะคะ คนสวย แม่อ้อย คนบ่อึดเวียกคือกัน <laughs> แม่แค่ที่ challenge ตอนนี้ ก่อนนอน ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสั่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แค่ที่ชื่อนี้คุณมั่นใจค่ะ สวยจริงๆ มาส่งกำลังใจนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะจ๊ะน้องกบแก้ว คิดถึงเสมอเด้อทุกคนเด้อ ถึงเราจะติดภารกิจแต่เรารู้หน้าที่ว่าเราต้องส่งงานแล้ว ส่งงานเจ้านายเราจ้าบ่อึดเวียกคือกัน หาก็ได้เอนหลังเนาะละเบิ่งอันแดดบอร์ดนะ เพิ่นก็ให้ทำ challenge นั่นนี่อยู่เนาะ สวัสดีจ้า love love เหมือนเดิมนะคะ โชคดี สวัสดีค่ะน้องอ้อยคนเวียกหลายจ้าเพิ่นว่าปานยายแอมเนาะคนเวียกหลาย คนบ่เวียก เข้าใจกันเนาะเห็นกันเลยแวบมาเลยเด้เนาะ สวัสดีจ้าแม่ มีอะไรเราก็ไปช่วยเขาเด้ ช่วงนี้ติดภารกิจบางที <laughs> เราก็หยุดไปก่อนเนาะเราก็ไป ตอบคอมเมนต์แหละเออ บ่ได้ยามหนึ่งก็เอายาม บุญมีหากสิได้เจอกันอีกเนาะ ไผน้อ สวัสดีจ้าน้องกบแก้วนินคำแหง สิบเจ็ดกุมภาแห่กองทุนแม่หลวงพระราชินีหัวโอ้ อยากไปรับนำเด้เนาะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ คุณสกลแสงสุวรรณของเรา นานแล้วเนาะไม่ได้เจอ บางทีลงเยอะกับว่าเราเด้ <laughs> บ่ให้คือ บ่ให้อันโพสต์เนาะ เพื่อสิเด้งคืน บุญมีหากสิได้เจอกันอีกเนาะ ภายนอกสั่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า แค่ที่ชื่อนี้คุณมั่นใจค่ะสวยจริงๆมาส่งกำลังใจนะคะ หัวใจสีแดงนะคะขอบคุณมากๆ I love you นะจ๊ะนะจ๊ะสวัสดีค่ะ ถ่ายทอดสด ตาม challenge คิดยาวเลยค่ะไม่ได้ ไลฟ์สดส่งงานก็ไม่ครบค่ะน้องรัก เหมือนกันเลยจ้า <laughs> สวัสดีจ้าน้องกบแก้วนินคำแหง สิบเจ็ดกุมภาแห่กองทุนแม่หลวงพระราชินีเพื่อนได้เด้อ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ทุกประการนะคะ <laughs> สวัสดีจ้า Happy Valentine นะคะขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ คุณสกลแสงสุวรรณของเรานานแล้วเนาะไม่ได้เจอพี่สมทวิน อยากไปเจอกันอีกเด้อเนาะ <laughs> ที่มีตัง เหลือกินเหลือใช้นะจ๊ะสุขภาพแข็งแรง มีแต่คน วันนั้นนะคุยไปคุยมาเขาตัดไปเฉยเลยเด้ แต่วันนี้ทำไมนานอยู่เนาะ กำลังทุกวันเลยงานบ้านงานเมืองเนาะ มีงานก็ไปงานช่วยงานเขา ค่ะทุกคนรอบห้องค่ะคุณสกลแสงสุวรรณ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะรักกันทุกวันเลยแต่วันนี้ ไลหน้านะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ มื้อนี้คุยได้นานได้พุ่นน่ะ มีสามดวงตาเนาะ ให้กันนะคะนะคะ รักกันตลอดโอเคนะคะบายบายจ้า การเชื่อมต่อช้า มาตลอดเนาะถ้าไลฟ์ <laughs> มื้อนี้คุยได้นานได้พุ่นน่ะ มีสามดวงตาเนาะ โอ้ยเป็น นานเนาะนานแสนนานนะพวกเราไม่ได้ไลฟ์สดทักทายกันเนาะ ทุกวันนะคะเป็น เป็นคนอำเภอธาตุพนมนี่เนาะ <laughs> ยังจำอยู่เด้อ สมัยเก่านอนไลฟ์คู่มือ <laughs> ก็จะมาถึงวันนี้แต่ก็งานแล้วก็มีเยอะนะต้องกระนอนแล้วเด้อ เดี๋ยวแม่แคทที่ก็ลงแล้วล่ะ <laughs> เพิ่งคือบทตัดไปเนาะ แดดบอดเนาะ เฮ็ดได้ตลอดเวลาแล้วเนาะเฮางานของเรา <laughs> ครีเอเตอร์ค่ะทุกคนรอบห้องค่ะคุณสกลแสงสุวรรณ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะรักกันทุกวันเลยแต่วันนี้มีเปลี่ยนแปลง <laughs> กำลังง่วงและซื่นนอนเลยเนี่ยค่ะ ขาวอีกแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นสิย้อม เพื่อนฝากใบกาวย้อมผมมาให้ละ ทานข้าวเย็นกับอะไรคะคุณพี่ สิบห้ากุมภารับเสด็จพระเจ้าอยู่หนึ่งแล้วเนาะ ขอบคุณมากๆเลยเด้อ คุณลดาด้วยนะคะเกี่ยวก้อยทักทายเพื่อนดึกๆ เมื่อเดือนสามเพิ่นก็จะฮ้อนเต็มที่แล้วบัดนี้ แล้ว หน้าสดนะมีแต่ กระเด้อเนาะ ไม่ได้ทาแป้งแล้วเนาะจะนอนแล้ว เข้าใจกันนะคะทุกคนสุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนรอบห้องจ้าพี่สมทวินนะคะ สวัสดีแม่อ๋อยค่ะคิดยาวเลยค่ะไม่ได้ ไลฟ์สดส่งงานก็ไม่ครบค่ะน้องรัก เหมือนกันเลยจ้า คุณสกลแสงสุวรรณนะคะ เรารักกันเรา เข้าฤดูร้อนแล้วเนาะมีนานะ แต่ช่วงนี้ยังหนาวอยู่ตอนเช้าๆแล้วก็ตอน คุณสกลแสงสุวรรณนะคะ เรารักกันเรา challenge ตอนนี้ ก่อนนอน ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะ ราตรี ก็เป็น นั้นเนาะเราก็มี กิจวัตรอากาศหนาว ถือโอกาสยืนยันตัวตนนะคะกอบแก้วจ้าแม่ออยบอกว่าคิดถึงเสมอนะแม่คือกันหาแล้ว ขึ้นฮอดกันก็คิดถึงทุกคนนะคะ เกิดขยันตอนดึกติ <laughs> เฮ็ดอันนั้นตาม สวัสดีค่ะน้องอ้อยคนเวียกหลายจ้าเพิ่นว่า ปานยายแอมเนาะคนเวียกหลายคนบ่รับชมและทักทายนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ เล่นนี่ค่ะ ขาวอีกแล้วเดี๋ยวมื้ออื่นสิย้อม เพื่อนฝากใบกาวย้อมผมมาให้ละ พี่สมทวิน อยากไปเจอกันอีกเด้เนาะ <laughs> นะคะนะคะแป๊บเดียว <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่ ดึกๆ เมื่อเดือนสามเพิ่นก็จะฮ้อนเต็มที่แล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะ ถ่ายทอดสด ตาม challenge ให้กันนะคะนะคะ รักกันตลอด จำกันนะคะ ไม่ลืมนะจ๊ะ